แล้ววันนี้เราก็เข้าสู่ อี พี ที่เจ็ดแล้วนะคะ ซึ่ง อี พี นี้เนี่ยเราก็เริ่มทาสีทั้งภายนอกและภายในไปบางส่วนกันแล้วนะคะ
Wow.
ภายนอกเนี่ยทาทั้งชั้นบนและก็ชั้นล่างแบบนี้นะคะ ส่วนประตูที่ลูกค้าเลือกจะเป็นประตูไม้สักค่ะ เดี๋ยวด้านในเป็นยังไงเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ภายในห้องน้ำที่เป็นห้องสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีอ่างอ่างล้างหน้าที่เราเนี่ยได้ทำเตรียมไว้ให้ ซึ่งช่องตรงนี้กว้างมากพอที่จะมีวีลแชร์เข้ามาได้เลยค่ะ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นสุขภัณฑ์ที่เป็นโถส้วมที่เราติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่สำหรับอาบน้ำของผู้สูงอายุไว้สำหรับเหมือนนั่งอาบก็ได้ค่ะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเผื่อว่าเราอาบน้ำเสร็จเราก็เอาผ้าเช็ดตัวหรือว่าเสื้อผ้าที่เราเตรียมไว้แขวนไว้ทางนี้ก็ได้ค่ะ ในส่วนของฝ้าเนี่ยเราก็ทำการฉาบเรียบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าจะเริ่มติดโคมไฟค่ะ การติดตั้งหลังคาของบ้านเนี่ยเราก็มีการตัดมุมเพื่อลดการทับซ้อนกันระหว่างกระเบื้องไว้ด้วยค่ะ ในส่วนของสัปดาห์หน้าเนี่ยเราก็จะเริ่มพื้นที่ด้านหลังที่มีการต่อเติมหลังคากันแล้วค่ะ